สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับมหกรรมกรุแตกของเรานะครับที่บ้านคุณวิลลี่นะฮะต้องขอบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวมันมีอยู่ว่าปลาญี่ปุ่นมันเข้ามาเสร็จเรียบร้อยผมก็ไปเด็ดหัวมาประมาณสัก40ตัวเอามาขุนที่นี่แล้วปล่อยเอาไว้นะฮะตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาธันวาและนี่มกรา3 เดือนเต็มๆที่อยู่กับผม หลังจากนี้ไปครับ เป็นมหกรรมในการขายถ้าคุณอยากได้ผมจะให้คุณติดต่อกับจุ๊บจิ๊บแล้วก็ต้น100 ล้านวิว เท่านั้น ปลาเหล่านี้จะไม่มีทางกลับไปที่ฟาร์มนะฮะถ้าคุณซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งจากนี่ตรงไปที่บ้านคุณเท่านั้นเพราะว่าผมไม่อยากให้ปลาเจอน้ำหลายแบบเดี๋ยวมันไม่สบายมหกรรมกรุแตกของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า before and after หลังจากที่อยู่กับผมมาแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้าง สิ่งที่เราจะทำครับ คือ เราจะตีอวนจากฝั่งนู้น เลื่อนมาจนถึง2เสานี้และเรามัดไว้กับเสาหลังจากนั้นเราจะได้ไม่ต้องไปยืดไล่บ่อตรงนู้นตรงนี้ฮะเดี๋ยวจะตักตรงนี้แล้วขึ้นเลยตักตรงนี้แล้วขึ้นเลยนี่คืออวน ที่ผมมีอยู่ เดี๋ยวตีซ้ายขวาแต่ยังไม่เคยทำเพราะว่าตอนนี้ มันมี cooling tower ที่ของเฮียซงมาติดไว้ให้4อันทำให้ไปไม่ถึงสุด เพราะฉะนั้นเราต้องเอากระชอนลงตรงนู้นและไล่ปลาให้มันมาอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวขึงคว้างยกข้ามมาแล้วค่อยปล่อยลง มีโคกุ เจ๋งๆอยู่ประมาณนัก 4-5 ตัว มีตันโจเทพๆอยู่2ตัว มีโชว่าที่เรียกได้ว่ายังเป็นเบบีอยู่ที่ขึ้นมาแล้วโหนกขึ้นแบบ นึกว่าวัวบามันอะประมาณนัก 3-4 ตัว แล้วก็ไอตัวส้มๆนี่อะไรนะ เบนิกอยเหรอ บ้าเบนิกอยจะแดงเป็นโคกุอยู่แล้ว เลี้ยงเก่งจังเลยเนี่ย มีคาราชิอยู่1ตัว แล้วก็มีพวกชากอยอะไรพวกนี้นะครับ คาราสึแล้วก็มี Black Diamond ตะโกนทำไมมี Black Diamond ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของไดนิชิมากๆและเป็นอะไรที่สร้างชื่อเสียงมากเอามาลงที่นี่ประมาณ 3-4 ตัว พวกคุณ ควรจะต้องสอยไว้ ถ้าไม่สอยไว้ ถือว่าพลาดวิลลี่ขายทุกอย่าง ในระหว่างที่เราทำงาน พุ่งตรงนะ แต่เช้าเนี่ยเรานัดไว้กี่โมงไม่รู้ เราพยายามจะรันเทปเพื่อให้มีคอนเทนต์ แล้วบอกไอ้หอยอยู่ดีก็บอกว่าจะมาด้วยแต่มาไม่ตรงเวลาเนี่ยเพิ่งมานี่เขาทำไปถึงไหนแล้วดู มันนิสัยเหมือนแจ็คเลย นัดกี่โมงขอเลท15 นาทีเพื่อ ในระยะเวลาอันนี้เป็นความลับส่วนตัวของเราสองคนนะ ในระยะเวลาตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรา ด้วยความที่ผมมี cooling tower แล้วทำให้น้ำเย็นมาก ผมก็เลยอัดด้วยอาหารวิลลี่ koi Food เร่งสี 100% ตลอด 3 เดือนเลย จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเปลือง เพราะว่าบางครั้งถ้าปลาไม่ดีเนี่ยพังเลย แต่วันนี้ผมจะอัดให้ปลาขาวกลายเป็นเหลืองให้แดงแม่งขึ้นมาเป็นเฟอร์รารี่ในระยะเวลา 3 เดือนนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้ไปคือคุณภาพของเบนิหรือสีแดง จะสุดยอดมากๆแล้วก็ ถามบอกว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเอามัน ค่าอาหารเท่าไหร่โอ้โหพอคุณเอ้ย <laughs> ใช่ไม่มีปลาแล้วหลังจากนั้นลงเลยลงเลยจิ้มจิ้มจิ้มติดกำแพงติดกำแพงจิ้มติดกำแพงจริงๆกูไม่ต้องเสียงดังก็ได้แต่กูกำลัง act art อยู่กับการถ่ายทำไม่มีอะไร <laughs> ฮะ อย่าบอกนะว่ามึงมาสายเพราะมึงแวะซื้อกระเพาะปลา <laughs> ฉายเลย เอาเนี่ยไอตัวสีส้มสีเหลืองเนี่ยขึ้นมาให้หมดเลย โหยตั้งแต่ ตัดสินใจว่า จะทิ้งมรดกให้ลูกเนี่ยต้องหาเยอะมากเลยอ่ะ5 บาท 10 บาทก็เอาแล้วเดี๋ยวนี้ ในนี้เราใส่ น้ำยาการพลูไปเรียบร้อยนะฮะเป็นยาสลบ แบบเบาๆ เอาเบนิกอย ขึ้นมาก่อน
ไหลนะโอ้โห
เบอร์เริ่มเทิมฮะ
อันนี้เข้าชิงศึกซูเปอร์โบว์นะครับไหลใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยฮะโหนกขึ้นมาแบบที่เรียกได้ว่าอัดไม่ยั้งฮะ51โอเค แหม
จัมโบ้ตัวไซเนี่ยนะครับ
โอ้โห
49.5
49.5 โอเค นี่ ให้เขาดู ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมเหลือเกินไอตัวดำเนี่ย
นะครับ
แล้วตามหลักฮวงจุ้ยก็ดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่จะรับเคราะห์แทนเรานี่ฮะ Black Diamond ดูดำเมี่ยม body ไอ้นี่มีเมตรอะอย่างเงี้ย
ครับแน่นอนเลย
นะ เนี่ยเมตรแน่นอนถ้าอยากได้ปลาเมตรเราก็แนะนำให้เอาตัวนี้ โอเค สลับที่กันมา
คน นะครับ
45
45ครับ
โอเค
ผมก็จากฟาร์มซากาซุเมะนะฮะ
อันนี้มาจากไหนนะ
ซากาซุเมะนะครับ
ซากาซุเมะอ๋อโอเค
สายเดียวกับ อิซุมิยะนะครับ
มาจากของอิซุมิยะเลยพี่ต้องขอโทษด้วยที่พี่อาจจะเร่งแดงมากไปนิดนึงจนหัวเหลืองขนาดนี้ นี่นึกว่าฝังลูกนิมิตเลยนะเนี่ยเพราะว่ามาถึงนี่อลามเป็นแบบโอ้โหอลามมากอ่ะดูดิ ไม่ต้องห่วงครับ อยากจะให้ pigment สีเนี่ยมันอยู่กับปลาตั้งแต่เล็ก
ครับ
เดี๋ยวพอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะเกลี่ยสีแล้วก็เท่ากันหมดนะ
smooth นะครับสวยนะครับ
มันจะ smooth แต่ว่า ถ้าเกิดว่าสีมันไม่ pigment สีในตัวผิวปลาถ้าเกิดว่ามันมีมาน้อยตั้งแต่เด็กเนี่ย
นะครับ
ใช่ไหมมันจะมีปัญหาตอนใหญ่
ครับ
ชากอยมาจากไหนนะ
ชากอย ชากอยมาจากโอยะนะครับ
ชากอยโอยะ Saranair อยู่ที่นั่นจำได้ใช่ไหมโชว์ว่า Saranair อยู่ที่โอยะไม่รู้เป็นยังไงบ้างเลย <laughs> 2 ปีแล้วอะ
ตัวดำก็ได้ ไล่ตบ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับคุณจุ๊บจิ๊บครับไม่เป็นไรฮะ
มองไม่เห็นเลย
คุณฝ่ายวิดีโอก็ตามใจคุณเลยฮะ
มองไม่เห็นเลย สะท้อน
ว้าว
มองไม่เห็น
48สนุกไหมล่ะ
ตัวโอชิบะ
ชากอยครับอันเนี้ยพวกปลาใหญ่สีเดียวเนี่ยมีเมตรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
ชากอยแดงด้วยตัวนั้นนะครับ
ฮะ
ชากอยโทนแดงนะฮะ
โคนแดงเหรอ
หายากกว่าธรรมดานะครับ
อ๋อ ชากอยโคนแดงด้วย
ถ้าไม่แดงลิปสติกทานะครับ
จะไม่ทันแล้ว ต้นอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวหอยดอบมากเลยอ่ะ มานี่ลูก ชากอยออกทีวีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไปตัวไหนครับ คาราชิป่ะ สุดท้ายพอถ่ายเสร็จทั้งวันปุ๊บคลิปหายหมด <laughs> อ่ะ ตัวนี้ 48 โดนตะข่ายนิดเดียวก็แดงแล้วเนี่ย นะ เชื่อว่าคนที่เลี้ยงปลาอยู่ที่บ้าน อยากทำแบบผม มีคนตักปลาให้ตักขึ้นมาตักขึ้นมายกมานี่ใส่กระมังนี้ยกมานี่วัดไซส์สนุกที่สุดก็ตรงนี้แหละ